วันนี้ธกสสาขาดอนจิกนะครับ โดยการนำของท่านผู้จัดการโกเมศวรรณศรี ขอขอบคุณ ทีมงานเจ้าหน้าที่ และคุณครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบล
หนึ่ง
อ่างศิลา
สองเจ็ดที่ช่องบริการสองค่ะ
ที่ให้ความอนุเคราะห์มาช่วยดูสถานที่ ช่วยจัดสถานที่จัดโต๊ะหมู่บูชา เพื่อประดิษฐานพระฉายาลักษณ์ ถวายเป็นราชสักการะ แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พันปีหลวงนะครับ จัดได้สวยงามสมพระเกียรตินะครับ
หนึ่งศูนย์สามสองที่ช่องบริการสี่ค่ะ
นี่ฮะ จัดไว้หน้าห้องท่านผู้จัดการโกเมศวรรณศรีเลยนะครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ทีมงานทุกคน ที่มาจัดซอยมื้อนี้ถือสลาก ธกสยี่สิบล้านทุกคนครับ เออบ่ ส่วนหกสิบล้านผมยังเป็นคนขอดอก
ขอเชิญหมายเลขหนึ่งศูนย์สามสามที่ช่องบริการสี่ค่ะ
ต้องฝากครับต้องฝากชุดใหม่เนี่ย ขุนแผนมรกตต้องฝากเด้ ขุนแผนมรกต
ต้องขอขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ขอบพระคุณในน้ำใจนะครับ ขอบพระคุณครับ